เนี่ยที่ปู่ว่าวนไปวนมาขับวนไปวนมาก็คือนี่แหละ นะครับสามหกแปดหกสามหกแปดหกวนไปวนมาพี่นางฟันแม่น ใครว่าพี่นางฟันไม่แม่นครับผมไม่เชื่อนะครับเพราะว่าฝันว่าปู่ขับรถไปแล้วก็ ไปหาก็ต้องทะเบียนรถปู่แน่นอนนะครับ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ท้องฟ้าเป็น โอ้โห นี่ท้องฟ้ากำลังสวยงามนะครับวันนี้หลังจากเลขออก โอ้สุดยอดเลย นะครับจุดประทัดแปดพันนัดก่อน
ปู่กาดำก็มาวนตั้งแต่เช้า
เออ
ใช่ไหม
เอ้ยสัญญาณเลย
ปูปูกาดำวนตั้งแต่เช้า
เออปู่กาดำให้สัญญาณจนร้อง
โอ้ร้องแล้วร้องอีกบ่
ร้องแล้วร้องอีก
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ที่ไหนอ่ะมองเลือด
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้อยู่ที่สำนักปู่คำแสนหลังจากที่หวยได้ออกไปแล้วนะครับกระโดดโลดเต้นทั้งสารวัตรทั้งผู้ช่วยนะครับที่ช่วยเราโอ้โหเต็มเต็มครับพี่ช่วยเยอะไหม
ครับผมก็ ประมาณครับ
ก็ประมาณ
<laughs> ครับผม
ปู่ฟันให้โค้งสุดท้ายนะ
ปูฝันให้โกงสุดท้าย
ปูฟันให้โค้งสุดท้าย
สวัสดีครับท่านสารวัตร
อันนี้ของแท้ครับ
ของแท้กี่ใบครับ
ของแท้ครับห้าสิบสี่ใบครับ
ห้าสิบสี่ใบ
ครับที่พี่เห็นเมื่อกี้แล้ว
สามหก
ครับผม
สามหกเต็มเต็มครับห้าสิบสี่ใบในของแท้นะครับคุณผู้ชม ทะเบียนรถปู่ด้วยตรงๆทะเบียนปู่
อืมสามหกแปดหก
สามหกเป็นแปดหก
อืมบนล่าง
ทะเบียนรถ บนล่าง ปู่ก็คุยคลิปเมื่อเช้าปู่ว่าขับรถไปวนไปวนมาแล้วถ้าใครได้ดูคลิปแล้วก็ฟังให้ดี
อืม
ทุกคนจะต้องถูกแน่นอน
อืม
เพราะโค้งสุดท้ายปู่ไม่มีอะไรปู่บอกได้ยินแล้วขับรถไปมา ครับสวัสดีครับปู่ โอ้โหคนลุกเลยปู่
ครับอันนี้ก็ อันนี้สารวัตรก็ถูกห้าสิบสี่ใบก็ได้แสนกว่าบาทนะก็จะให้ถูกประทัดไหว้ปู่ก่อน
ครับ
โอ้จุดประทัดไหว้ปู่กาดำองค์เจ้าปู่กาดำเลย
อืม แล้วลูกศิษย์ลูกหาก็คงจะถูกเยอะแหละเลขที่ปู่ให้โค้งสุดท้ายสามหก อืม
ยอยโทรมารับไม่ทันแล้วผู้ช่วย
เออไม่ไม่ต้องกลับด้วย
ไม่ต้องกลับ
ปู่
ไม่ต้องกลับด้วย
ด้วยครับ
เพราะว่าถ้าปู่เขียนให้มันจะเอาไปอั้น สุดท้ายที่ปู่เขียนให้เมื่อคืนคือสามหก
ครับ
อืม
อืม
เขียนให้สารวัตรกับคุณบุญช่วยดูได้เลย อืม
อยู่ที่ใบพลู
ส่งไปให้ทุกคน
ใบพลูครับ
อืมอยู่ที่ใบพลู
เขียนใส่ใบพลู อืม
ครับ
ให้ดูใบพลูที่ปู่เขียนให้เมื่อเช้านะครับ นะครับ โอ้โหสามหก
สามหกแบบไม่ต้องกลับเลย
ไม่ต้องกลับเลยนะสามหก
อืม
เต็มเต็ม
เต็มเต็มครับ
ครับผม
อ่าเต็มเต็มนะครับ
อืม
แต่ว่าเมื่อเมื่อเช้าปูก็ฝันถึงที่เขียนใบพลูให้เพราะปูว่าฝันว่าขับรถไปไหนนะปู่
เออขับรถไปมาไปมาไม่รู้ไปไหนหรอก ขับรถคันนี้แหละไปเอง
ปูก็ได้คุยถึงทะเบียนรถด้วย
อืม
แล้วพี่นางแกก็ฝันแม่นฝันว่าปูขับรถไปหา
อืม
ฝันทั้งครอบครัวเลยนะปู่ไม่ใช่ฝันคนเดียวเห็นปู่ตั้ง
อืม
ฝันว่าปูขับรถ
จ้าพรุ่งนี้เจอกันจ้า
อ๋ออ่ะ ก็
จะคือเอา
จ้ะ
เงินก็ โกนเจ้าบางโชคบางเรียบโจโชคโจเรียบก็สมออยเอา ลวกออยเกลือเกลือออยเกลืองวดจะมาออยเจ้ามืออันอย่างแกอืมออยเรียกกลางๆเลย จ้าจุเอา
สาธุ
ออยสบาย
ลูกรู้เรื่องวันมวยท่าน
อืม
เรื่องวันมวย
ปูเอาจะดู
เอาเอา
เลี้ยว ครับ สาธุ
กี่กี่นัด เชื่อกี่นัด
อันนี้กี่กี่พันนะแปดพัน
หนึ่งสองแบบทางนักกลางพรุ่งนี้จะจัดหนักกว่านี้อีก
ผมจะเราเองนะปูนะ
อืม
ครับ
แปดพันนัดนะครับคุณผู้ชมนะ
ไปตามไปดู
อ่ะเราตามไปดูครับตัวนี้ เดี๋ยวค่อยมาให้ปู่ให้พรทีหลัง ตามไปครับคุณผู้ชมนะครับ การจุดประทัด ถูกลอตเตอรี่ห้าสิบสี่ใบนะครับ ท่านสารวัตรถูกลอตเตอรี่ห้าสิบสี่ใบแล้วก็พี่ช่วยด้วยถูกนะครับ แล้วหลายคนหลายท่านก็ถูก อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูทะเบียนรถปู่ก่อนนิดนึงนะครับก่อนไป นี่ฮะคุณผู้ชมเนี่ยที่ปู่ว่าวนไปวนมาขับวนไปวนมาก็คือนี่แหละ นะครับสามหกแปดหกสามหกแปดหกวนไปวนมาพี่นางฟันแม่น ใครว่าพี่นางฟันไม่แม่นครับผมไม่เชื่อนะครับเพราะว่าฝันว่าปู่ขับรถไปแล้วก็ ไปหาก็ต้องทะเบียนรถปู่แน่นอนนะครับ อ่ะไปแล้ว ฮะ โอ้ไปไปไปตามไป โอ้โหทำไมฟ้าเป็นอย่างเงี้ย ฮะ ทำไมสวยแท้ โอ้ทำไมออกระยิบระยับสวยงามแท้ พี่ช่วย โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมท้องฟ้าเป็น โอ้โห นี่ท้องฟ้ากำลังสวยงามนะครับวันนี้หลังจากเลขออก โอ้สุดยอดเลย นะครับจุดประทัดแปดพันนัดก่อน
ปู่กาดำก็มาวนตั้งแต่เช้า
เออ
ใช่ไหม
เอ้ยสัญญาณเลย
ปูปูกาดำวนตั้งแต่เช้า
เออกูกระดำให้สัญญาณจนร้อง
วนตั้งแต่เช้าเลยครับ ร้องแต่เช้า
โอ้ร้องแล้วร้องอีกบ่
ร้องแล้วร้องอีก
อือหืออ่ะคุณผู้ชมนะครับ รอรุ่นเลขประทัดจะเอาไป เลขอะไรพี่ช่วย
ฮานอย
ฮานอยบ่
ฮานอย
เออฮานอยฮานอยก็ได้อ่ะคุณผู้ชม เอาก่อน คอยดูว่าปู่จะฝันให้เลขวันไหนอีกนะครับ
อันนี้ถวายปู่เจ้ากาดำก่อนครับส่วนจะเป็นฮานอยอะไรตอนนี้ไม่สนใจแล้ว
ไม่สนใจแล้ว
ครับ
ห้าสิบสี่ใบไม่สนใจอะไรแล้ว
ครับครับครับเราเอาลอตเตอรี่เป็นหลักของปู่กาดำ จัดไปเลย
จัดไปเลยอ่ะ
ป้าโอ้ยสวยงามจ้าอย่างนี้นะ
โอ้ทำไมฟ้าสวยงามแท้ อู้คุณผู้ชมแล้วนี่
ไม่สวยแน่นอน
เออแปลกมากเลย
ฟ้ามือบานมากเลย
เบิกบานแล้วก็มีสีระยิบระยับเหมือนกับ อืมนะฮะคุณผู้ชมนะครับอยู่ที่ วิหารองค์เจ้าปู่กาดำนะครับท้องฟ้าแบบ เมฆบัง ก้อน บอกไม่ถูกนะครับว่าคืออะไร เดี๋ยวเราจะ จุดประทัดนะครับ
ให้มันปุ๊บมันกระเด็นเนาะตอนนั้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันกระเด็นต้องเอา
ถึงนี่ไหมพี่ช่วยไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
คนกลัวด้วย โอ้ยเหมาะด้วยวันนี้ปีใหม่ด้วย สารวัตรจัดสัก โอ้ยแต่เสนนัดเนาะเนาะ ปีใหม่ด้วยเตรียมมาเยอะๆเลยพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับคุณผู้ชมนะครับที่นี่ก็จะมีการ ยกดวงยกดวงนะครับ ยกดวงตอนนี้น่าจะมีอยู่ที่สามร้อยกว่าท่านแล้วใช่ไหม น่าจะสามร้อยกว่าท่าน นะครับ ทีมงาน ลูกศิษย์ลูกหาปู่นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราจุดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเราจะไปดูตัวเลขกับปู่ โอ้มัดอย่างดีตัวนี้
ต้องมัดครับไม่งั้น
มัดครับมัด
มันปลิวเนาะ มันจุดประทัดจนเป็นอาชีพแล้วตอนนี้
จ้าง ซองละร้อย
ก็ดู
ก็ มีแต่รอยประทัดเท่านั้น โอ้โห โอ้อันนี้คือพันนัดใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เอาหนึ่งกล่องหนึ่งพันนัด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบโอ้ยแปดแปดก็เป็นแปดพันนัด
ขณะนี้ครับเตรียมตัวไม่ทันเดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหาที่เขาถูกน่าจะหลังจากที่เราเปิดหลังปีใหม่แล้วน่าจะ
อ้าว
เยอะ
สาสาธุ
สาธุ
สาธุเออเดี๋ยวผมขอ
เจ้ากระดำ
เอออย่าเพิ่งจุดได้ขอก่อน
ยังไงก็ของวดหน้าให้ปังๆ
อธิษฐานก่อน
ฟังฟังอีกนะครับ
อีกนะครับ ขอให้ลูกศิษย์ลูกหา
ครับครับ ครับ
ปังๆ
ครับครับเป็นที่น่าอัศจรรย์สำหรับปู่เจ้ากระดำสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุเดี๋ยวทิศพันธ์รอลบก่อน
สาธุสาธุ
กลัวประทัดด้วย เสียงอะไรเนี่ย